ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผมซื้อทุกงวด งวดละ สองพัน ใบ เหวอกันหมด คุณไพโรจน์เปิดใจ ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวด งวดละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ใบ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า รางวัลที่ หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท ได้แก่ สี่แปดสี่ หกหกเก้า เลขหน้า สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เก้าเก้าหก และ สองศูนย์หก เลขท้าย สาม ตัว สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท หนึ่งเก้าสี่ และ สองเจ็ดแปด เลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท ห้าศูนย์ ล่าสุดวันนี้กองสลากพลัสได้เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมา ไปมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีถึง เจ็ดสิบสอง ล้าน โดยทางเพจกองสลากพลัสได้โพสต์ข้อความระบุว่า คุณไพโรจน์และครอบครัวเศรษฐีใหญ่เมืองย่าโม จังหวัดนครราชสีมา ได้เลี้ยงข้าวทีมงานกองสลากพลัสมื้อนี้ที่มามอบเงินรางวัลที่หนึ่งให้ถึงที่ พร้อมให้พระหลวงพ่อคูณ รุ่นอายุยืน เหรียญทองคำ และพระหลวงพ่อคูณ เจริญพรบน และพระรุ่นอื่นๆอีกด้วย ซึ่งคุณไพโรจน์ได้บอกเพิ่มเติมว่าปกติจะซื้องวดละ หนึ่งถึงสองพัน ใบอยู่แล้ว ขอบคุณกองสลากพลัส ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ